Hello, สวัสดีค่ะ Welcome to Talk Little Asia. I'm Natalie. Very nice to meet you here again. Today, I will take all of you to know the path to becoming the presidency of Masoud Pezeshkian for the Islamic Republic of Iran. สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ดิฉันนาตาลีจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับเส้นทางสู่การเป็นประธานาธิบดีของนาย Masoud Pezeshkian เพื่อสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านรายละเอียดมาติดตามรับชมค่ะ
Pezeshkian has won Iran runoff presidential vote, the Interior Ministry say, bringing a conclusion to a tight race that saw voters 12 polling station on Friday 5 of July.
กระทรวงมหาดไทยแห่งอิหร่านกล่าวว่านาย Masoud Pezeshkian สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้มากด้วยประสบการณ์ได้รับชัยชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีของอิหร่านด้วยคะแนนเสียงที่ท่วมท้นนำมาซึ่งข้อสรุปว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดี ซึ่งมีการเพิ่มจำนวนหน่วยเลือกตั้งเพื่อให้มีผู้มีสิทธิ์ได้เลือกตั้งเข้ามาใช้สิทธิ์เพิ่มมากขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา Pezeshkian received more than 16 million votes against former nuclear negotiator Saeed Jalili, with more than 13 million out of over 30 million voters cast, electoral authority says, by getting a majority of the voters cast on Friday, 5th of July, Pezeshkian has become Iran's next president. The Interior Ministry says the runoff Friday followed a June 28 ballot in a snap election to find a successor to President Ebrahim Raisi, who lost his life with his foreign minister Hossein Amir Abdollahian and others in helicopter crash in northwest Iran. Pezeshkian originally ran against a few of five candidates last week, winning the largest number of voters but falling short of the majority, which sent him and Jalili to a second round. In his first message after the election win, Pezeshkian thanked Iranians who came to vote with love and to help the countries. Electoral authority put participation in the runoff election at around 50%.
A heart surgeon by profession, Pezeshkian entered politics first as the country deputy health minister and later as the health minister. In 2006, Pezeshkian was elected as the lawmaker representing Tabriz in northwest Iran. He later served as a deputy parliament speaker, described by many as independent politician, a label that was embraced by Pezeshkian in the campaign. กระทรวงมหาดไทยของอิหร่านประกาศให้นายเพเซชเคียนเป็นประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งคนที่ 9 ของสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน คณะกรรมการจัดการเลือกตั้งระบุ นาย Masoud Pezeshkian สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้มากประสบการณ์ ได้รับชัยชนะจากการลงคะแนนเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของอิหร่าน ซึ่งนำมาสู่ชัยชนะด้วยคะแนนที่ท่วมท้น นายเพเซชเคียนได้รับคะแนนเสียงมากกว่า 16 ล้านเสียง ชนะนายซาอิด จาลีลี อดีตนักเจรจาต่อรองด้านนิวเคลียร์ที่ได้รับคะแนนเสียงมากกว่า 13 ล้านเสียง จากผู้ลงคะแนนเสียงมากกว่า 30 ล้านเสียง จากการได้รับคะแนนเสียงข้างมากเมื่อวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา เพเซชเคียนได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของอิหร่าน กระทรวงมหาดไทยกล่าว การที่ชาวอิหร่านหลั่งไหลมาลงคะแนนเสียงมากมายในครั้งนี้ เกิดขึ้นจากการเลือกตั้งที่มีการลงคะแนนเสียงเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน ในการเลือกตั้งอย่างรวดเร็วเพื่อหาผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากประธานาธิบดีเอบราฮิม ไรซี ที่เสียชีวิตร่วมกับรัฐมนตรีต่างประเทศโฮเซน อาเมียร์ อับดอลลาและคนอื่นๆในอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกทางตะวันตกเฉียงเหนือของอิหร่าน เดิมทีเพเซชเคียนลงแข่งขันกับผู้สมัคร 5 คน โดยได้รับคะแนนเสียงข้างมาก แต่ยังขาดเสียงข้างมาก ซึ่งทำให้เขาและนายจาลิลีผ่านเข้ารอบที่สอง ในข้อความแรกของเขาหลังการเลือกตั้งชนะ เพเซชเคียนขอบคุณชาวอิหร่านที่มาลงคะแนนเสียงด้วยความรักและความช่วยเหลือประเทศด้วยความจริงใจ โดยเจ้าหน้าที่จัดการเลือกตั้งกำหนดให้มีส่วนร่วมในการเลือกตั้งประมาณ50%เพเซชเคียนเป็นศัลยแพทย์หัวใจ เขาเข้าสู่วงการการเมืองเป็นครั้งแรกในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขของประเทศอิหร่าน และต่อมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขในปี
2549 เพเซชเคียนได้รับเลือกให้เป็นผู้ร่างกฎหมาย ซึ่งเป็นตัวแทนของทบริซทางตะวันตกเฉียงเหนือของอิหร่าน ต่อมาเขาได้ทำหน้าที่เป็นรองโฆษกรัฐสภา เพเซชเคียนรณรงค์หาเสียงในนามนักการเมืองอิสระ Natalie Sisachur, correspondent EBC World News and Talk Radio Asia report.